ของมันต้องมีมีแล้วก็เอาไปอวดเพื่อนในโรงเรียนเพื่อนโรงเรียนผมมีคนเดียว
<laughs> แจ๋ว
ผมมันสายเติมถึงจะเล่นกาก
เติมหมดกี่บาทแล้วเนี่ย
โหหมดไปเป็นแสนแสนแล้วอะ
ในโม้หรือเปล่าว่าหมดเป็นแสน
จริงๆผมเล่นมาตั้งแต่อายุห้าขวบอะเก็บเติมมาทั้งหมดก็เกือบแสนแล้ว Free Fire สามปีผมก็แปดขวบพอดีเลยพี่ถ้าพี่พาผมเอาที่หนึ่งผมจะเติมชุดให้พี่
มัน โอ้ย
ไม่ไม่เป็นไรเพศผมเยอะพ่อผมเป็นผอผอโรงเรียน
แจ๋วแจ๋ว
โอ้พี่มีคนขึ้นป้ายแทนผม แย่มากพี่ดูเอฟเฟกต์เวลายิงนะพี่มาดูแล้วพี่ดูพี่ดู
จริงดิ
คนอื่นเห็นกับเราป่ะพี่มองเห็นป่ะ
เป็นรูปพ่อฟ้า
ใช่ฮะเทป
ในนี้ยังไม่มีใครมีมั้งเนี่ยแถวนี้
ใช่ผมมีคนเดียวเลย
<laughs> ขโมยตังค์แม่เติม
ไม่ได้ขโมยผมว่าตังขนมค่าขนมเก็บไว้ก็ทุบมาเติม
ว่าใจรักจริง
ของมันต้องมีมีแล้วก็เอาไปอวดเพื่อนในโรงเรียนเพื่อนโรงเรียนผมมีคนเดียว
ๆ
พี่แล้วผมก็มีปีกที่คนอื่นไม่มีด้วยนะสีดำๆอ่ะพี่เคยเห็นหรือเปล่า
ไหนปีกแบบไหน
เราให้ดูจะพาไปโดดก่อนพี่ชื่ออะไรครับ
แฮกแฮกเกอร์
แฮก แฮกแฮกที่เป็นฮอนน่ะเหรอ
เออ
เดี๋ยวผมใส่ปีกให้ดู
ไหนติดปีกเนี่ย
นี่เห็นเปล่า
แจ๋วอ่ะ
เท่ป่ะอันนี้ จี เอ็ม ให้มาแหละรู้เปล่า
นะ
ไม่มีขายแล้วก็ไม่มีใครใส่ด้วยเขา
เอามันให้มาอย่างไง
เขาให้มาเขาบอกว่าผมโหดแล้วก็เติมเยอะ
จับมีปีกบริจาคมัน
ไม่มียังไม่มีใครมีใน Free Fire มีสิบคนเองตอนเนี้ยทั้งเกะทั้งเฟทั้งใช่ครับ
นะ โหดจัดโหดจัดอย่าไปกลัวมัน
พี่มีคน
ยังไม่มีปืน
นี่ไงโอ้มันเพิ่งลงถึงพื้นโอ้ไม่รู้เนี่ยไม่รู้ไม่งั้นยิงแล้ว เนี่ยพี่พี่ก้อนจิอ้าวโอ้ตกใจนกพี่ผมนึกว่าคน
เอาลูกซองควง
ผมนึกว่าพี่ผมนึกว่ามันวิ่งตามพี่ผมจะยิงช่วยพี่อะเมื่อกี้ เอ้าข้างล่างก็มีข้างบนก็มีเอาบนก่อนพี่ล้มยัง
เอามามาฆ่ามัน
ยิงมันพี่ยิงมันเลย สวยตีตัวนึงอะ
ไม่รู้ตัวหนึ่งอยู่แถวนี้แหละ
ข้างนอก
เปิดนี่ไง
อยู่ไหนครับ
ไม่มันโดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้ว
ไหนอะ
โดดตรงไปที่เพื่อนตาย
ตายแล้วครับ
เท่มาปีก
เท่เปล่ามีคนมีในเนี่ยมีไม่กี่คนหรอก อันนี้ปีกเวลสองนะเวลสามมันจะสวยกว่านี้อีกอะ
แต่ว่ายังไม่ค่อยเจอติดปีก
ไม่มีมีแค่สิบคนในเกมอ่ะปีกก็เท่คนก็เท่นะ พี่มีคนครับ
ไปฆ่ามันเลยติดปีกบินไปเลย
รูปหล่อโอ้ยมันบินไม่ได้พี่ รูปหล่อพ่อรวย
แต่การเดามันน่าจะอยู่
อยากมีเมียสวยสวย พี่แฮกมีแฟนหรือยัง
มีแล้วมีแล้วแคนอะไรแคน
แฟนจริงๆอ่ะ
อ๋อแฟนยังไม่มีมีแต่แคน
หนูอ่ะ
<laughs> นึกว่าแคน
หนูอ่ะผมมีแฟนแล้วอยู่โรงเรียนสองอยู่ในเกมอีกสี่
แจ๋ว
เดี๋ยว
มีตังแต่งยังล่ะ
เปเพชรอย่างเดียวเลย
<laughs>
อ้าวพี่มันยิงกันอยู่เนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่
ไปไหนแล้ว
ไหนเจอยัง
ไม่เจอเลยค่ะพี่หาเอเคให้หน่อยดีสุ่มมาก็ไม่ได้ใช้ไอ้บ้าเอ้ยไหนอะ
ไม่ ข้าง หน้า ข้างหน้าข้างหน้า
หน้าตรงเอ้ยเห็นแล้วครับ
จัดมัน
ไม่โดนเลย ตาย
มันตายเลยไหม
มันตายเลยฮะใช่มันเหลือคนเดียวพี่ดูพี่ดูพี่ดูกัทนะผมเด้เป็นไงผมมันสายตามถึงจะเล่นกาก
เติมหมดกี่บาทแล้วเนี่ย
โหหมดไปเป็นแสนแสนแล้วอะ
ในโม้หรือเปล่าว่าหมดเป็นแสน
จริงๆผมเล่นมาตั้งแต่อายุห้าขวบอะเก็บเติมมาทั้งหมดก็เกือบแสนแล้ว Free Fire สามปีผมก็แปดขวบพอดีเลย
แม่งดู แม่งเติมเป็นแสน
เอาพี่ดู skin ผมดิผมมีทุกอันพี่ไม่เชื่อจริงๆหรอว่าผมหมดเป็นแสนแล้วอ่ะ
ไหนลองดูลูกซองดิ
เป็นไง
เอ็ม พี สี่
อะ
แจ๋วแจ๋ว
เป็นแสนเชื่อยัง ไม่
น่าจะเป็นแสนเนาะ
บ้านพ่อพ่อผมเป็นผอผอโรงเรียนเขาให้ตังไปโรงเรียนผมก็เก็บแต่ผมไม่ได้ขโมยนะผมเก็บเอาก็ขนมก็เวลาอยู่โรงเรียนก็ทำตัวจนๆให้เพื่อนเลี้ยงเพราะตังก็เอามาไว้เติมเกม
โอ้ แจ๋ว
มามาจะผมเล่นให้ดูเนี่ย โอ้เลย พี่แล้วพี่เราไปกลางไอ้บอยอยู่ยิงเลยเพื่อนมันล้มอยู่
เมื่อกี้มันยิงมาหน้าวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
โอ้ยพี่โอ้ยพี่สองพี่ล้มหนึ่งฝั่งนี้ล้มแล้วโอ้ยพี่เยอะมากเลยพี่ไอ้บอลก่อนพี่หลายตัวเกิน พี่ยิงไปก่อนฮะสวยตายหมดยังพี่หมดยัง
แล้วหมดแล้ว
โอ้เรานี่โหดเนี่ยคู่หูมหาปล่อย พี่ถ้าพี่พาผมเอาที่หนึ่งผมจะเติมชุดให้พี่
มัน โอ้ย
ไม่ไม่เป็นไรเพศผมเยอะเขาถามป๊าป๊าว่าป๊าป๊าผมเอาตังค์ไปเติมเกมแล้วก็เปย์สาวป๊าป๊าจะว่าอะไรหรือเปล่าป๊าบอกว่า
อ่ะ แม่ให้ตังค์วันละพันอ่ะ
ป๊าป๊าบอกว่าไม่เป็นไรเติมไปเลยเราเป็นลูกผู้ชายแล้วก็เลี้ยงผู้หญิงอะถูกแล้ว
อันนี้แค่แปดขวบไม่ถ้ายี่สิบจะขนาดไหน
ซื้อบ้านให้อยู่ซื้อรถให้ขับไปเลย
แจ๋ว ไม่เป็นไรใจถึงพึ่งได้ครับว่า
ใช่แล้วครับ พี่ดูปลาทูผมก็ skin ล่าสุดนะเห็นปะ
แค่จริงๆตันนะ
เอ็กเอ็ม เอ็ก เอ็ม แปดอะเห็นปะเห็นปะมีทุกอย่างอะพี่เชื่อยังว่าเติมเป็นแสน
พ่อพ่อเป็นอะไรผอมั่งมันเนาะพ่อเป็นผอ
ใช่ค่ะพ่อเป็นผอโรงเรียน
แจ๋ว มีทุกอันนะ
ที่มันเปลืองเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมาใหม่ก็เติมเติมตลอดเลยก็ไม่ได้ใช้สักทีหรอก
อันเก่าน่าจะให้คนได้นะให้พี่
ใช่ใคร
ปืนเก่า skin เก่า
ถ้าใครพูดดีพูดไม่คุยรู้เรื่องผมก็ผมก็เติมให้บ่อยนะแต่ว่าบางคนก็มาถึงก็ด่าผมแล้วไอเด็กกระโปรงอย่างเงี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
จะไปหยองมันไปบ้างอ้าพี่คนหน้าผม
ผมมันผมมัน
แตกหนึ่ง ที่เพื่อนมันอยู่บ้านไม้เพื่อนมันอยู่ในบ้านไม้เลย ไม่เก่งหรอกเพื่อนมันอ่ะ
บนบ้านในบ้านในบ้าน
โอ้ยเออพี่ช่วยด้วย พี่ระวังผมยิงติดนะเมื่อกี้มันไปไหนแล้วพี่
เออมันหายไปไหนไม่รู้เมื่อกี้
เออมันเมื่อกี้มันอยู่ในบ้านไม้อะผมเห็นอยู่
นั่นน่ะนะ บนบ้านนะ
พี่พี่มันยิงกันอยู่ บนป้อม
ไอ้ตัวนั้นหายไปไหนอะ
พี่ยิงรถรถจะตายแล้วพี่ยิงมัน พี่ตัวรถจะตายแล้ว แตกครับมีอีกตัวมีอีกตัวพี่ยิงกันอยู่ที่ต้นไม้พี่ล้มหนึ่ง แตกหนึ่งพี่แตกหนึ่งพี่ตัวนั้นเจ็บมาก โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ผมมัน
มันมาเจ็บอ้าวหลอดผมมา ไม่เป็นไรค่ะพี่พี่ดูเป่าสามผมปีกสวยกว่าเป่าสองอีกอะ มันจะบินได้นะแต่ก็ไม่ได้เดี๋ยวเธอท้าด้วยบอกให้แอบก็ไม่ได้ แอบก็ไม่ได้เนี่ยแอบเขาก็เห็นอะ พี่มันน่าจะใช้ใช้ไอวอลสลับกันได้เนาะผมมีสิบกว่าลายเลยอะ
<laughs> น่าจะส่งปืนให้ยืมกันยืมได้
เราก็ไม่ได้ขายสิถ้าให้กันยืมอะ วิ่งคนข้างบนฮะ เสาเสา เสาเสาเสาเดี๋ยวมันก็ลงมา พี่ระวัง
เฮ้ยข้างข้าง
พี่ออกไปอย่างนั้น สวย พี่มันชาร์จเราปะ
ดู ดูเหลี่ยมก่อน
โอ๊ยตัวบนจะล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งบนล้มหนึ่ง เอาล่างก่อน พี่เอาข้างก่อนบนดึงกันแล้วใช่ไหม
ข้างบนก็สองข้างล่างก็หนึ่งอะ
ข้างบน เอ ดับเบิลยู น่ะ
ดูเหลี่ยมเอาตัวไหนดีวะ
พี่เอาบน พี่ตัวข้างยิงผมพี่ไปกันให้ผมหน่อยอ๋อ
โดนดอกละสิบเจ็ดเอง <laughs> เบาจัดเฮ้ยมันมันดันมาแล้วมั้งตรงไอวอลเนี่ย
พี่ไปเอาตัวบนก่อนเดี๋ยวผมดูเองไอ้วอ
เฮ้ยตัวบนมีสองตัว
ใช่บนสองตัว
ผมคุมตัวนั้นไว้
ไม่ยิงกันแล้ว พี่มันยิงกันอยู่ แตกแล้วตัวนี้แตกแล้วเหลือสองตัวสุดท้าย ล้มหนึ่งพี่ล้มหนึ่ง
ตายวงมั้ง แจ๋ว
หมดหมดไปไป ผมโหดนะเปล่า ไม่ได้แค่ไม่ได้แค่ รวยแล้วเติมงงๆเล่นเก่งด้วย เพื่อนผมชอบบอกว่าเติมเยอะแต่เล่นกากหรือเปล่าใครบอกใครบอก อะเจ้ยหูบวกเยอะมากเลยอู้แปดตัวแหละพี่
โหด
มาดิครับมาดิครับ อ่ะเดี๋ยวผมส่งชุดให้พี่ก่อนแล้วกันนะ
มีมีเพชรไหมล่ะ
โอ้ยเพชรมีเป็นแสน
มีเป็นแสน โหด
เพื่อนพี่ไม่เล่นหรอ อยู่ในกล่องข้อความพี่ไปดูดิกล่องข้อความอ่ะเห็นแล้วยัง
มันอันนี้มันดูแต่ เห็นแล้วใส่มาแล้วนี่ไง
ใส่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมชวนนะ ว้า
โหนี่
วพี่เท่จังเลย
เพิ่งได้ชุดใหม่
พี่โคตรเท่เลยพี่เราไปทีมสี่เหรอ
เดี๋ยวไปสองสองที่ไม่มีเพื่อนเลยเดี๋ยวเราดูเพื่อนก่อน
เพื่อพี่เล่นเปล่า ชวนเพื่อนพี่มาเล่นเลยเอาคนพูดไม่ได้นะไม่พูดไม่ไม่ต้องเล่นแล้วพูดไม่รู้ ขออนุญาตด้วยนะคะพี่เบิร์ขอให้ช่วยกันกดแชร์ให้เบิ้มด้วยนะคะเป็นสาธารณะหรือแชร์เข้ากลุ่มเกมจะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะช่วยกันกดแชร์ให้ให้เบิ้มหน่อยนะคะพี่ๆนะนะนะ